เป็นยังไงบ้างคะ
อ๋อ ครับ ก็ จากที่เป็น close contact ของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับ ก็ ตอนเริ่มแรกที่ รู้ตัวว่าตัวเองน่าจะได้รับเชื้อแล้วก็คือ อ่า มีไข้ สองวันนะครับ มีไข้อยู่สองวัน แต่มันมันไม่นิ่งก็คือแบบมันเหมือนว่าเป็นไข้เดี๋ยวสักพักนึงก็ก็ก็หายหายหายเป็นเป็นหายหายอยู่สองวันนะครับ และ หลังจากนั้นปุ๊บ เกิดอาการก็คือ ไอเหมือนจะเป็นหวัดนะครับ คล้ายๆจะเป็นไข้หวัดเลยนะครับ แล้วก็ หลังจากนั้นที่ชัดที่ชัดก่อนเพื่อนเลยก็คือสงสัยว่าจมูกตัวเองอะ ได้กลิ่นน้อยลงนะครับ หลังจากจมูกได้กลิ่นน้อยลงปุ๊บ วันต่อมาประมาณวันสองวันต่อมาแล้วก็คือ ปากเราจะรับรสชาติได้อ่อนลงนะครับ หลังจากรับรสชาติได้อ่อนลงก็เริ่มสงสัยแล้วว่าตัวเองได้รับเชื้อหรือเปล่าจึง หาซื้อนะครับ antigen kit antigen test kit นะครับ มาเช็คนะครับ ก็สรุปว่า ผลเป็นบวกนะครับ หลังจากนั้นก็ได้ ติดต่อไปที่โรงพยาบาลนะครับ เพื่อรับการรักษานะครับ แล้วก็ต้องไปอยู่ที่กักตัวนะครับ สิบสี่ วันนะครับ หลังจากได้รับยาเรียบร้อยแล้วนะครับ ครบ สิบสี่ วันแล้วตามที่โรงพยาบาลกำหนดนะครับ ก็ได้กักตัว อีกต่ออีก สิบสี่ วันนะครับ แต่อยู่ในช่วง กักตัวรักษาตัวก็คือจะกิน ผลิตภัณฑ์แม่มด กาแฟนะครับ แม่มดคอฟฟี่นะครับ แล้วก็แม่มดโกโก้ แม่มดไฟเบอร์นะครับ ทั้งสามผลิตภัณฑ์เลยนะครับของ แม่มดออนไลน์นะครับ จนกระทั่ง ได้รับการ รักษาเสร็จเรียบร้อยเสร็จนะครับ ก็ หลังจาก กลับไปกักตัวต่ออีก สิบสี่ วันเนี้ยก็ได้ดื่มทุกวันนะครับโกโก้นะครับ กาแฟไฟเบอร์นะครับ ไฟเบอร์ดื่มน้ำตอนดื่มดื่มกับน้ำเย็นตอนเย็นก่อนนอนนะครับ ส่วนกาแฟกับโกโก้นี่ก็ตามถนัดเลยครับ ก็คือเช้าเที่ยงเย็นนะครับ แล้ว สุขภาพร่างกายก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็คือจากที่เหนื่อยนะครับ เดินเอาง่ายๆว่าเดิน ไปห้องน้ำยังเหนื่อยเลยนะครับ เดิน อยู่ในห้องก็เหนื่อยนะครับ หลังจากดื่มผลิตภัณฑ์แม่มด ออนไลน์ออกไปนะครับ ก็คือไฟเบอร์กาแฟแล้วก็โกโก้นะครับ ทำให้การหายใจหรือความเหนื่อยของเราเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็วก็คือเหมือนร่างกายเราฟื้นตัวเร็วขึ้นนะครับ พอฟื้นตัวเร็วก็คืออาการเหนื่อย หอบเหล่านี้ก็จะหายไป แล้วก็มีตรวจเช็คเจอก็คือ heart rate ที่สูงนะครับ เป็นหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ซึ่งเดินแป๊บเดียวนะครับ ก็ มีอาการ heart rate ที่ค่อนข้างสูงหมอจนทักนะครับ แล้วก็หมอก็ได้ให้ยามากินนะครับ แต่ก็กินไปสักพักได้ สองสาม วันผมก็กลับมั่นใจในผลิตภัณฑ์ผมว่าผมเลิกกินยานะครับ ผมก็มากินผลิตภัณฑ์ กาแฟโกโก้แล้วก็ไฟเบอร์นะครับ ของแม่มด ร่างกายก็กลับฟื้นคืนมาทุกวันนี้ก็คือเดินเหินหายใจไม่หอบเป็นปกติแล้วนะครับสำหรับ คนที่ ติดเชื้อโควิดนะครับ อย่างผมนะครับ หาดื่มกันได้นะครับ ช่วย เสริมภูมิต้านทานเสริมภูมิคุ้มกันให้ร่างกายเรานะครับได้ฟื้นตัวเร็วขึ้นร่างกายแข็งแรงนะครับด้วยสารสกัดที่พรีเมียมนะครับในผลิตภัณฑ์แม่มดออนไลน์ของเรานะครับ